มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ นะอย่าไปเล่นตรงนั้นออกมาเร็วๆมา มาน้องออกมาเร็ว มันจะหักหมดนะ มา อืม ดื้อดื้อ นะครับ จอยเบิก มาเร็วๆ เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย ดื้อแท้นี่ฮะ มันขี้ดื้อแท้นี่หนูหืมตัวเสียบน้อยนี่ อาหลงไม่สนใจนะฮะไปนู่นแล้วเดินเตยเตยเตย ไปอาบแดดเนี่ย ขี้ดื้อนะ จันเจ้า จันเจ้าจันเจ้าจันเจ้านี่ หลงมานี่แล้ว เดี๋ยวเร็วมา เดี๋ยวเฟย มานี่มาเร็วๆ มา เอาเอา จะเล่นกับน้องให้ได้นะ <laughs> เมื่อเช้าเขาวิ่งชนนะฮะ กลิ้ง เหมือนลูกบอลนะฮะ เปล่าๆนะฮะ เนี่ยเนี่ย ดูไปขำไปนะฮะโอ้ยพุละเสบ สามหนุ่มนะฮะสามมุมนะครับ <laughs> ตัวเล็ก นะฮะแต่ใจใหญ่นะครับไม่ถอยนะครับ ฟังฟังเสียงรถไฟมานะมันเนี่ย นะนะนะ ไอ้จ่อยนะฮะพาน้องทำนะครับกับอีกขาวนะฮะ เดี๋ยวก็ติดนิสัยไล่รถอีกนะครับ อย่างนี้ต้องโดนตีนะครับ ถ้าเราไม่ห้ามนะยิ่งทำนะครับ <coughs> มานี่เร็ว เปล่า เล่นกับหมาเนี่ยมาเร็ว เร็ว นู่นบ้านนู้นก็เห่าแล้วนะครับ ได้ได้ยินเสียงฝั่งนี้เห่านะครับ มาแล้วมันต้องไปกับเขาไอ้เนี่ย มานี่มา มาแล้ว เจ็ดโมงแล้วนะฮะลุงศรียังไม่มานะครับ กุ้งนะฮะผมเอาออกซิเจนนะครับ เครื่องทำออกซิเจนนะฮะมาลองใส่ดูนะครับแต่ผลปรากฏนะฮะ กุ้งไม่ตายนะครับ เราจะเลี้ยงนะฮะ เลี้ยงใส่ผ้าผ้าดำนะครับ แล้วก็เอาออกซิเจนลงนะครับ แล้วก็ เอา พวก ท่อแป๊บนะฮะลงท่อแป๊บใหญ่ๆนะครับ เอาไว้ให้น้องแอบซ่อนนะครับ เมื่อวานได้เกือบจะสามสิบตัวนะครับกุ้ง แต่ไม่มีออกซิเจนนะฮะน้องก็ตายนะครับ เหลือแค่ห้าตัวนะครับ น่าเสียดายมากนะครับ เดี๋ยววันไหนว่างนะครับผมจะชวนลุงศรีนะครับขุดนะฮะขุดเป็นบ่อเลยนะครับ เอาลึกๆนะครับ เอาประมาณสักสามเมตรนะครับ ความความยาว จากสามเมตรนะฮะความกว้างสองเมตรพอนะครับแล้วก็ เอาผ้ายางดำลงนะครับแล้วก็เอาน้ำลงเอากุ้งลงนะครับ แล้วก็หาสแลมมามานะฮะ มาให้ไม่ให้ใบไม้หรือว่าแดดส่องลงไปเยอะนะครับเดี๋ยวทำให้อากาศมันร้อนนะครับ น้ำร้อนจัดนะครับเดี๋ยวน้องตายนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองดูนะครับ เอาเจออีหยังบาดนี่ โอ้ยจันเจ้าเอ้ยผลมาน ดูอารมณ์สิเนี่ย อารมณ์ หลงเอ้ยหลงเฟย อันนี้มาเร็วเร็ว หลงอะหลง หลงหลงหลง เรียกก็เฉย เราจะเป็นพี่โนแล้วเรียกเฉยๆเนี่ย ไม่รู้ว่าเห็นอะไรนะครับ น่าจะเป็นจิ้งจก ชอบไล่จิ้งจก ดื้อดื้อดื้อนะครับ ตื่นมาก็โอ้ยเล่นกันนะฮะมันสับปะหลังนะฮะเห็นไหมครับ ช่องว่างนะฮะ วิ่งชนกิ่งหักหมด วันนี้ก็จะพ่นฮอร์โมนอีกนะครับทุกท่าน แล้วก็จะไปพ่นของซาลีน่าหนูนาก่อนนะครับ รอให้ลุงสีมานะครับ พ่นของพี่นาเสร็จแล้วก็ของผมนะครับ แล้วก็เร่งเอาลำแล้วก็เอาหัวใหญ่นะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะครับ เข้ามากดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะฮะ วันนี้ก็ผมจะขอตัวนะฮะไปรับปลาที่บ้านก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ